สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับ ที่กำลังติดตามช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เมื่อนี้บ่าวตึ๋งมีงัวท้องครับ งัวท้องเจ็ดถึงแปดเดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับ ผสมพอดีมากครับตัวนี้ครับ ผสมพอสติงเล่มากครับพี่น้องครับ มีใบมีหลอดครบครับ สติงเล่ครับ พอสติงเล่ครับพี่น้องครับ สถานะท้องครับเจ็ดถึงแปดเดือนครับ มีใบมีหลอดครบครับ รับประกันท้องเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ ตรวจท้องสองเทือครับ ทั้งมือเศร้าทั้งเครื่องเศร้าครับตัวนี้ครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าครับบ่าวตึ๋งเปิดไว้ในราคาครับเบาๆไปเลยครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ งัวลูกตัวที่สองอยู่ในท้องครับพี่น้องครับ โค้งสร้างใหญ่ครับลำตัวยาวครับงัวตัวนี้ครับ นมสีเต้าครับ เต้าหาบ่มีครับ ติงบ่มีครับ หัวนมดำครับ ให้ลูกดีครับงัวตัวนี้ครับ เล็บดีครับพี่น้องครับบ่สันบ่ยาวครับ เล็บครับ เล็บดีคอขาดีครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ เปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆครับ จับได้บายได้ครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับสำหรับงัวท้องตัวนี้ครับเจ็ดถึงแปดเดือนครับ ตรวจท้องโดยเบาตึงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นเอาครับ งัวท้องเริ่มหายากแล้วครับ ทุกมือนี้ครับ เพราะว่ามันออกลูกหมดแล้วครับ เป็นงัวเครื่องแดงครับ สถานะท้องเจ็ดถึงแปดเดือนครับหนางามครับ เป็นงัวโค้งสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับ งัวสดๆอนาคตไกลครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ราคานี่ถือว่าเบาแห้งครับ งัวโค้งสร้างนี่ดีแบบนี้ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับบ่มีตำหนิครับ สีเบิ่งตามสภาพนี่นะครับ สีครับ ลูกตัวที่แรกเป็นตัวผู้ครับพี่น้องครับ ตัวที่สองก็เป็นรุ่นครับ อาจจะเป็นตัวแม่ก็ได้ครับเบิ่งครับโค้งสร้างเพิ่นครับ เงาหางใหญ่ครับ หางยาวดกดำครับ โอ้แม่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ สมราคาครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ท้องเจ็ดถึงแปดเดือนครับงวดตัวนี้ครับ ถ้าเครื่องดำถ้าเครื่องดำสีแดงก็สิตก ห้าหมื่นปลายครับงัวตัวนี้ครับ ตัวนี้สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ กับงัวโครงสร้างนี่ดีครับงัวโครงสร้างนี่ดีตัวนี้ครับ ที่สำคัญเพิ่นผสมพอดีมากครับสติงเล่ย่างดีครับพี่น้องครับ ผสมเทียมสติงเล่มากครับ สุดยอดครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ ให้ลูกบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับสนใจเอาไปรุ่นกินน่องได้ครับ ถ่ายใหญ่ๆครับ หนังหนาครับตัวนี้ครับ หนังหนาโค้งสร้างดีครับพี่น้องครับสนใจบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาด่วนครับ ที่เก่าที่เดิมครับพี่น้องครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมครับเป็นกำลังใจบ่าวตึ๋งตลอดมาครับ ผู้ซื้อท่านแน่ผู้บ่ท่านแน่ครับติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับก็ขอบคุณหลายๆครับ เพศเป็นเพศแดงครับเป็นเพศแดงแต่ก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นให้ลูกดีอยู่ครับงวดตัวนี้ครับ ถือว่าใส่ได้ครับกับราคานี้ครับสมราคาครับ ราคางัวราคาเงินหนีบ่ไกลกันแห้งครับพี่น้องครับสำหรับของงัวบ่าวตึ๋งครับ สุดยอดครับสี่หมื่น แปดพันห้าร้อยครับ ไก่ไก่มีรถรับส่งครับ รถบ่าวตึ๋งไปเองครับ ค่ารถอาจสิบ่แพงปานใดครับเพราะว่าบ่าวตึ๋งไปเองครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยครับ ท้องเจ็ดถึงแปดเดือนครับงวดตัวนี้ครับ รับประกันครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับสวงบ่สุดบ่จมครับนมสีเต้าครับ งามๆครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมครับ บ่าวตึ๋งขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ